ทำไมกำลังใจถึงสำคัญกับทุกคน เพราะทุกคนต้องการกำลังใจครับ กำลังใจก็เปรียบเสมือนกับน้ำมันหรือไฟฟ้าของรถยนต์ รถยนต์ทุกคันต้องการไฟฟ้าและก็น้ำมัน ไม่ว่าจะเป็นรถเก่า รถใหม่ รถยนต์ซุปเปอร์คาร์ หรือรถยนต์บ้าน ถ้าปราศจากน้ำมันและไฟฟ้า รถยนต์มันก็วิ่งต่อไปไม่ได้ ถามว่ากำลังใจต้องมีให้สำหรับคนหมดกำลังใจเท่านั้นหรือไม่ กำลังใจสำคัญสำหรับทุกช่วงวันไหว เพราะขณะที่กำลังเริ่มต้นกำลังดำเนินไปและเมื่อไหร่ต้องการความสำเร็จ ก็ต้องการกำลังใจหล่อเลี้ยงทั้งสิ้น กำลังใจทั้งในวันดีและวันร้าย ชีวิตที่ผ่านไปมีร้ายก็มีดี ขอเพียงสิ่งที่มี กำลังใจ ฉะนั้นวันนี้เรามาสร้างกำลังใจไปกับผมจตุพล ชมภูนิช